ชีวิตฉันจึงได้เจอ แต่ไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งไหน จะยิ่ง ชีวิตฉันจึงได้เจอ แต่ไม่รู้จะ
อยากจะขอบคุณพระจันทร์กับแสงดาวที่นำส่อง ขอบคุณจังเดือนและดาวที่ส่องทางให้ฉันมอง สัญญานะครับวันนี้จะไม่ไปไหนไม่หายไป พรุ่งนี้ขอแค่มีเธอ
เฮ้ยเติร์ด สาวๆเม้นต์มากันเต็มเลยว่ะ บอกว่าให้กูจูบมึง เอาไง จูบเลยปะ
ไม่เอาอะ
เอา
งั้น เราสองคนขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะครับ ไว้ครั้งหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ
เธอและฉัน จับมือเคียงกันนับจากนี้ ผ่านความเดียวดายที่สองเรานั้นเคยมี เมื่อมีเธอคนที่แสนดีอยู่ตรงนี้ No
น้องแว่น
ก็บอกแล้วนะเตือนแล้วนะเล่นอย่างนี้หัวใจชาชอบมาตามองตาชอบคือมาใกล้ชิดกันนะอย่างนี้นะอย่างเงี้ยบอกเลยนะระวังตัวถ้าเอาจริงสักวันเดียว
สองหนึ่ง
เบื่อแล้วหน้าฝน ตอนนี้สนแค่หน้าเธอ
คนแรกเลยปอร์เช่ครับรู้จักปอร์เช่มานานที่สุด ตั้งแต่ผมเจอเขาครั้งแรกแล้วผม
มองที่ไรก็ไม่เคยถูกชะตา ตลอดเวลารู้สึกไม่ชอบด้วยซ้ำไป แต่พอวันหนึ่งซึ่งไม่รู้ว่าวันไหน ลืมปิดประตูหัวใจ ซะงั้น อยู่ๆก็มีแต่เธอมาปรากฏตัวในหัวใจ อยู่ๆไม่รู้ทำไมถึงคิดถึงเธอได้ทั้งวัน จากที่ไม่ชอบก็กลายเป็นใช่กลายเป็นคำตอบของใจฉัน ความผูกพันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไม่ลดเลย ฉันรักเธอจัง
สมุยครับ
ต่อให้ใกล้เธอเท่าไรฉันก็ไม่ใช่แฟนอยู่ดี ถึงจะคล้ายแต่ก็เป็นได้แค่นี้
สองหนึ่ง
เบื่อแล้วหน้าฝน ตอนนี้สนแค่หน้าเธอ
คนแรกเลยปอร์เช่ครับรู้จักปอร์เช่มานานที่สุด ตั้งแต่ผมเจอเขาครั้งแรกแล้วผม
มองที่ไรก็ไม่เคยถูกชะตา ตลอดเวลารู้สึกไม่ชอบด้วยซ้ำไป แต่พอวันหนึ่งซึ่งไม่รู้ว่าวันไหน ลืมปิดประตูหัวใจ ซะงั้น อยู่ๆก็มีแต่เธอมาปรากฏตัวในหัวใจ อยู่ๆไม่รู้ทำไมถึงคิดถึงเธอได้ทั้งวัน จากที่ไม่ชอบก็กลายเป็นใช่กลายเป็นคำตอบของใจฉัน ความผูกพันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไม่ลดเลย ฉันรักเธอจังต่อให้ใกล้เธอเท่าไรฉันก็ไม่ใช่แฟนอยู่ดี
สมุยครับ
ถึงจะคล้ายแต่ก็เป็นได้แค่นี้
เวลาเอ่อพี่พี่อาถามว่าเติร์ดกินอะไรเติร์ดจะบอกคำหนึ่งเหมือนเช่
อ่าทำไมอ่ะ
ผมเป็นคนไม่คิดเรื่องอาหารนะครับ
หรอ
เหมือนแบบ ถามว่าชอบกินอะไรผมจะไม่มีคำตอบนะ ก็คือผมแค่ไม่ชอบกินอาหารที่เหมือนกันในเวลาหนึ่งอาทิตย์อะ
แต่กินเหมือนเช่นะ
ใช่
แต่เช่กินเหมือนกันนะ
ไอ้เช่กินเหมือนกันไง ไม่ผมขี้เกียจคิดอะผมไม่ชอบคิดแบบไม่ชอบคิดอะไรเยอะ
มันคือความสัมพันธ์ที่โคตรจะดีแต่มันเป็นไปไม่ได้ อยากจะเก็บเอาไว้ แม้ตอนจบจะเจ็บและมีน้ำตา
แต่บอกตอนนี้ไม่รู้จะเร็วไปหรือไม่ ก็ยังไม่รู้ว่าเธอคิดเช่นไร เธอบอกคำนั้นแล้วเธอตอบมาว่าไม่ใช่ จะไม่ได้แล้วว่าตัวฉันไม่มีเธอนั้นเป็นยังไงลืมหมดแล้วว่าตอนนั้นแต่ละวันมันเป็นเช่นไรก็ฉันมีเธอมานานเกินไปคงไม่ชินแต่เธอจะต้องหายไป ก็ขอให้นานเท่าไร เรายังคู่กัน
หลาย ๆ อย่างที่แบบเปลี่ยนไปในตัวปอร์เช่เขามีความเป็นผู้นำมากขึ้นเยอะมาก เราทำเพลงเนี้ย ปอร์เช่เข้ามานั่งดู แม้แต่วันที่แบบปอร์เช่ไม่ต้องเข้ามาทำอะไรเลยก็ได้ ก็รู้สึกว่าแบบเออเป็นส่วนหนึ่งที่แบบอยากขอบคุณปอร์เช่มาก
ขอบคุณที่ เดินทางด้วยกันมา ไม่ว่าจะเจออะไรยากๆก็ตาม
เด็กดื้อต้องโดนอะไร นะ โดนดุโดนด่าโดนว่าหรือเปล่า พี่จะลงโทษหนูเบาเบาตีเบาเบาโอเคไหม คราวหลังหนูก็อย่าดื้อนะ
เธอรักกันจริงและเธอไม่ต้องเขินอายแค่เอื้อมมือมาแล้วชูนิ้วนางข้างซ้ายแค่อยากจะรู้ว่าเธอจะเดินกับฉันไหมเพราะมีแค่เธอคนเดียวที่ฉัน เธอรักกันจริงและเธอไม่ต้องเขินอายแค่เอื้อมมือมาแล้วชูนิ้วนางข้างซ้ายแค่อยากจะรู้ว่าเธอจะเดินกับฉันไหมเพราะมีแค่เธอคนเดียว
เรามาไกลเท่านี้ก็ดีเหลือเกิน ขอบใจนะที่เคยมีกัน ถึงเวลายอมรับความจริง เรามาไกลเท่านี้ก็เกินที่ฝัน ตั้งเท่าไร
อยากทำให้รักเดี๋ยวมันหลงเดี๋ยวมันรักฉันตั้งหลักไม่ทันเดี๋ยวจะรั้งไว้ไม่ไหวรักมันปักหัวใจตรงไหน จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออก อยากทำให้คิดถ้าไม่รักฉันสักนิดเข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบและเธอไม่เคลิ้มตลอดเดี๋ยวเผลอไปกอดแล้วเธอจะว่ายังไง